คำว่าไม่มีโรคนี่พวกเราเข้าใจว่าว่าปวดหลังปวดแอวบ่มีโรคจังไดนั่งฟังอยู่นี่ปวดหัวเข่าว่าซั่น คำว่าโรคนี้มาจากภาษาบาลีว่าโรคะแปลว่าเสียบแทงสิ่งที่เสียบแทงจิตใจ ไม่ได้หมายถึงโรคกาย พระพุทธเจ้าหัวเราะมาคันธิยพราหมณ์ มาคันธิยพราหมณ์เขาว่า โรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรคเป็นราบอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าก็หัวเราะคุณรู้ไหมล่ะว่าความไม่มีโรคคืออะไรคือไม่เจ็บไม่ปวด พระพุทธเจ้าก็หัวเราะอันนั้นไม่ใช่ความไม่มีโรคโอ้บัดนี้ถ้อยคำพระอริยเจ้ามากลายเป็นถ้อยคำของปุถุชนไปหมดแล้ว เข้าใจว่าไม่เจ็บหัวปวดท้องไม่มีโรค ไม่มีโรคคือไม่มีสิ่งที่มาเสียบแทงจิตใจให้ ขุ่นมัวเร่าร้อนสบายสบาย นี่ลักษณะของกุศลหนึ่งอโรคยะ สองอนวัชชะ ไม่มีโทษใดๆเสียบแทงตนเองจิตใจของตนเองและผู้อื่น เรียกว่าอนวัชชะ สาม สุขวิปากะ ข้อที่สามนี่สุขวิปากะ แปลว่ามีผล ให้เกิดความสุขเย็นอยู่ในใจ สี่ โกศลสัมภูตะ มีภาวะเป็นอยู่เข้าใจฉลาด เข้าใจข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าว รวมความแล้วท่านส่องลงไปในจิตใจของท่านเดี๋ยวนี้สบายใจดีไหม ไม่มีสิ่งใดเสียบแทงใจให้เกิดขุ่นมัวเร่าร้อนไหม สองไม่มีอะไรเป็นโทษในจิตในใจ ไม่เห็นผู้ใดเป็นที่ขัดเคืองแก่จิตแก่ใจ สามมีความสุขอยู่ในใจลึกๆสี่มีความเข้าใจตนเองเป็นอยู่อย่างเข้าใจตนเองที่จะพูดจะคิดจะทำได้คำเป็นภาษาบาลีว่าอโรคยะอนวัชชะ โกศลสัมภูตะสุขวิปากะ อะยังกุศลัง ธัมมังติพุจจตินี้แลสิ่งที่เรียกว่ากุศลกุศล เพราะฉะนั้นบุญเกิดแล้วยังเหลือกุศลเอาจะขอเพิ่มเติมกุศลให้แก่ท่านพี่น้องทั้งหลาย คนเราทั้งหลายที่เกิดมานั่งอยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติก่อนชาติหน้ามีบุญนี้จะให้ผลบาปนี้จะให้ผลบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อ ถ้าคนที่ยังไม่เชื่อนี้อันตรายหน่อย พระพุทธเจ้าตีราคาไว้เลยคนไหนที่ไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีชาตินี้ชาติหน้าชาติก่อนมี ท่านตีราคาไว้ว่านัตถิปาปังอกริยัง ไม่ทำบาปทำชั่วไม่มีแน่นอน วิสัทธะประโรโก ผู้ใดปล่อยปละละเลยต่อโลกหน้าเชื่อว่ามันไม่มีเสียแล้ว วิสัทธะสมาจาโร เขาจะปล่อยการกระทำตามใจของเขาปล่อยมารยาท เขาจะทำอะไรเขาจะรับแต่ชอบแต่ไม่รับผิด การกระทำตนเองให้คนอื่นเดือดร้อนวุ่นวายไม่สนใจที่จะรับผิด จะรับเอาตั้งแต่ความชอบใจพอใจของตนเอง คนชนิดนี้มีมากเท่าไหร่โลกก็เป็นนรกขึ้นมากเท่านั้น ทีนี้เมื่อเขาไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีวิสัทธะประโรโก ปล่อยปะละละเลยโลกหน้าเสียแล้ววิสัทธะสมาจาโรวิตินะสมาจาโร เขาจะปล่อยมารยาทเขาจะก้าวล่วงความรับผิดชอบ นัตถิปาปังอกริยัง เขาจะไม่ทำบาปไม่ทำชั่วไม่มีถ้าเขาไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีไม่เชื่อว่าชาติก่อนชาติหน้ามี กายสะเพทังปรมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติ เมื่อแต่กายทำลายขันธ์ตายแล้วแน่นอนเขาจะไปสู่ทุกขติ ตรงนี้สำคัญเอามากๆพี่น้องทั้งหลาย ความจริงอันหนึ่งใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่ามันมีหรือไม่มีก็ตามชีวิตหลังจากตายแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบและเผชิญหน้าอยู่ คือชีวิตเป็นๆในขณะนี้ เดี๋ยวนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อมันด้วยมันสมองและมือสองข้าง วันนี้มีแน่นอน แต่เมื่อวานนี้ก็มี ใครจะปฏิเสธว่าเมื่อวานไม่มี แต่ไม่สามารถเอาเมื่อวานมาวางไว้เฉพาะหน้าวันนี้ได้ พรุ่งนี้ก็มีแม้ว่าเรายังไม่เห็น วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน มีฝรั่งมาถามอาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันขอถามก่อนได้ไหม เมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มี ฝรั่งบอกว่า have มีมีมี อาตมาก็ถามต่อไปว่าไหนล่ะเมื่อวาน มันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้ว ทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม tomorrow have or no have ฝรั่งบอก sure exactly tomorrow have แน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันยังไม่ถึง ก็บอก เมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมี today บอกวันเนี้ยวันเนี้ย คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อน ไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะ เห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมี เชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัย พระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้ผล บุคคลนั้นทำบาปก็ทำไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาบปลื้มใจ และจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆ